สวัสดีครับ อยู่กับ Mobile Legends นะครับ เราจะมา test ไอเทมใหม่นะครับ แล้วก็เนี่ยใส่มาสองชิ้นเลยครับ อีกอันนึงมันเป็นเวทยุนเจ้าไม่เหมาะแน่นอน ก็เราจะใช้รองเท้าเวทมนต์นะครับ แล้วก็ขวานแห่งความเกลียดชังนะครับ นักล่าโจมตี การต่อสู้ไม่วันสิ้นสุดนะครับ แล้วก็ เข็มขัดสายฟ้าอันสุดท้ายเนี่ยเป็นใบมีดแห่งความสิ้นหวังครับ เราจะไปล่าฮิวดานครับ เออดาบมีแค่หมื่นกับแปดร้อยฮิวดาออกมาไม่มีตังค์ซื้อครับ ไปไล่ฆ่ามันก็ยังดีครับ จะเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับฮิวดาเนี่ย เพราะว่ามันเพิ่งมานะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีคนซื้อเท่าไหร่อ่ะ อาจจะเติมตัง อาจจะเติมเพชรมาซื้อก็เซิร์ฟทดสอบครับ ไม่ใช่เรื่องครับ เอาไว้ใช้กับเซิร์ฟแท้ดีกว่าครับ เซิร์ฟทดสอบนี่ก็ เอามาอัปเดตข้อมูลมาดูตัวใหม่ๆครับ แล้วก็พี่ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเก็บดาบครับ ดาบก็มีอยู่แค่นี้แหละ อยากเจอฮิวดาฮิวดา <laughs> กดสิเว้ย อากาศแม่งร้อนเนี่ย โลกก็ร้อน คนก็เริ่มร้อนแล้วเนี่ย รออีกคนนึงกดครับ เลือกที่ยุนเจ้าเลยครับ ยุนเจ้าเราจะใช้ผลกรรมในการฟาร์มครับ ฟาร์มรัวๆแล้วไปไล่ฆ่าฮิวดากัน <laughs> จะมีหรือเปล่ายังไม่รู้เลยจะไปไล่ฆ่ามัน ไม่มีฮิวดาก็จะฆ่าตัวอื่นแล้วล่ะ โลกมันร้อน อีกสิบห้าวิครับ เรามาดูกันครับว่าเราจะเจอหรือเปล่าครับ ใครก็ได้ไปขนหิมะที่เอ่อไปขนน้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือมาไว้ที่ประเทศไทยหน่อยครับ <laughs> ร้อนชิบหาย อ้าวมีด้วย <laughs> สนุกละกู ฝั่งเรามียุนเจ้านะครับ มีไซคอบ มีบูโน่ มีเอสเตดนาตาเลียครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีฮิวดา ยุนเจ้า ลูกาเซเบอร์ มีอาครับ น่าสงสารคนนะ
Welcome to Mobile Legends!
Your impudence will not be tolerated.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Your whole body is a weak spot.
ไอเทมชิ้นแรกเราจะออกเป็นมีดฟาร์มนะครับ โอ้ด้านบนไม่มีใครขึ้นมาช่วยครับสงสัย
Only the fearless heart
ต้องเก็บ rune เลยครับ
to the heavens.
ฟาร์ม rune ก่อนแล้วขึ้นไปกัน creep ก่อนนะครับเพราะว่าไม่มีคนช่วยนี่แหละ
Your whole body is a weak spot.
อ้าวเจอบูโน่แย่ง rune อีก โอ้น่าสงสารเขานะ ตีตั้งนานแม่ง สุดยอด ไม่น่ารีบกดผลกรรมเลยไอเราก็รีบกล่าวว่าเออจะตี creep แล้วขึ้นมาด้านบนนะครับ ต้องบอกว่าน่าสงสารคนนะ เจอยุนเจ้างัดตะวันเลยเอาฮิวดามานี่จะมาล่าเขาหรือจะมาโดนเขาล่ากันวะเนี่
Only the fearless heart
ย กด regen ก่อนกด regen ก่อนโดน
soar to the heavens.
โดนตะวันเลยไม่มีคนช่วยไม่เท่าไหร่โดนแย่ง rune แถมขึ้นมาโดนฆ่าอีกต่างหาก วิ่งขึ้นไปใหม่ครับ
Your whole body is a weak spot. Your impudence will not be tolerated.
Our turret is under attack.
Your whole body is a weak spot.
ฟาร์มต่อไป <laughs>
Only the fearless heart can soar to the heavens.
มันต้องมี วันของเรามั่งแหละ เลเวลสี่แล้วครับด้านบนเนี่ยไม่มีคนช่วยกันนะครับแล้วทำให้เราเนี่ยไปไหนไม่ได้ด้วยครับ
Our turret is under attack.
วิ่งไปวิ่งมาก็ต้องกลับเลนครับเปิด ulti ใส่ฮิวดาเลยครับของงัดเข้ามาหวดสักทีก่อนครับหวดหวดเข้าไปนี่แน่นี่แน่ <laughs> โอ้ยมันกระโดดทุบหัว เดี๋ยวก่อนเถอะมึง
Your whole body is a weak spot.
<laughs> มานี่
An enemy has been slain.
Only the fearless heart can soar to the heavens.
และฮิวดามีรูนมาด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับฟาร์มไปเรื่อยถ้างั้นน่ะ
Take an army to stop me.
เพราะคงทำอะไรได้ยากมากครับงัดเข้ามาให้ป้อมตีครับฮิวดามานี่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 เก๋าหัวมานี่ดิโต
An enemy has been slain.
โอ้ยุนเจ้านี่มานาหมดไวมากเลยอุ้ยโอ้ย ว่าแล้วทำไมมันอึกเหิม โดนอีกแล้วโดนทุบหัวอีกแล้วกด regen ตายหายแล้ว
There is glory and redemption in every death.
Our turret is under attack.
แล้วเลนกลางก็ไม่คิดจะขึ้นมาเลนบนด้วยนะไม่เข้าใจว่า มันจะแย่งกันเพื่ออะไร
It would take an army to stop me.
ไปละ
Heroes never fade!
เราเราเป็นเกียร์เราไม่ต้องแคร์ใครปล่อยป้อมไม่กงไม่กันมาแล้ว ฟาร์มป่าแม่งเลยเออไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ
Only the fearless heart.
ไหนๆเราจะเป็นเกียร์อยู่แล้วครับเดี๋ยวเราค่อยไปหาค่าฮิวดาวครับวิ่งฟาร์มเล่นปล่อยป้อมเลยครับ ไม่ต้องมากดปิ๊งใส่กูกูไม่ไป แหมทีนี้มากดปิ๊งปิ๊งให้กันป้อม ปล่อยให้กูยืนโดนย่ำยีอยู่คนเดียวตั้งนานทีนี้เสือกมากดเรียกกูไปกันป้อม
Request backup. Our turret is under attack.
ฟาร์ม creep แล้วครับ
It would take an army to stop me.
Launch attack.
Your whole body is a weak spot.
An enemy has been slain.
ฟาร์มหาไอเทมชิ้นแรกก่อนนะครับ
Only the fearless heart can soar to the heavens.
Ally has been slain.
ด้านบนมีมีอานะครับเหมือนนาตาเลียวอนครับกระชากเข้ามาเลยครับ
Not be tolerated.
An ally has been slain.
โอ้มีอากด
An enemy has been slain.
เหลือนิดเดียวเองครับมีอาเสียดายครับ
Stop me.
มีอากด ulti แล้วถอยหลังกลับไปครับนาตาเลียก็กลับมาพร้อมกับเราครับ
Only the fearless heart can soar to the heavens.
ดันป้อมเลนล่างก่อนครับหาเงินซื้อไอเทมก่อนครับยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลยครับ มัวแต่ขึ้นไปกันด้านบนแล้วก็
Your whole body is a weak spot.
ไม่มีใครสงสารเมตตาเราด้วย หาคีฟาร์มไปเรื่อยครับออกมีดฟาร์มมาแล้วครับเดี๋ยวก็เราเดี๋ยวเราก็ตามทัน เอานะ โดนไป สองศูนย์ แต่ต้นเกมเลยครับ ฟาร์มต่อไป
Your team destroyed a turret.
ลูนเรามาแล้วครับเอายุนเจ้ายุนเจ้ามานี่ยุนเจ้า
Soar to the heavens.
ยุนเจ้ายุนเจ้าจะมีคนเห็นไหม จะมีคนเห็นไหมมาอีกแล้วเซเบอร์สวยแล้วกู เอ้ยไปแล้วเว้ยยุนเจ้า slow ไปก่อน
Slain.
Killing spree.
Glory and redemption.
ศูนย์สามแล้วอ่ะ แม่งจะมาฆ่าเขากลับมาโดนฆ่ารัวๆแต่ต้นเกมไม่ได้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดกันแล้วเนี่ย
An ally has been slain. Your team destroyed
แล้วไซคอบก็ เอ เอฟ เค ไปแล้วด้วย
Enemy double kill.
น้ำตาจีไหล
Triple kill.
ดูยุนเจ้าฝั่งตรงข้ามที่คิว
It would take an army to stop me. Never fade!
เอานะ
Your whole body's a weak spot. Your impudence will not be tolerated.
จะได้ไอเทมชิ้นแรกแล้ว
Take an army to stop me.
ขวานลด cooldown
Ally has been slain.
แอบแอบก่อน เดี๋ยวตีนมา นี่ไง มาจริงด้วย มาดิ มา มาบวกกันสองคน ไม่มีใครอยู่
Has slain the
<laughs> เดี๋ยวแม่งพาพวกมาอีกกูว่ายุนเจ้ามาแน่เลยว่ะ แม่งเงียบๆ อ้าวไม่มี ไม่มีฮิวดามานี่ดิ มานี่ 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 นี่ กดผลกรรมใส่หัวด้วย slow slow มาดิ เจ็บไหมล่ะมึง
Initiate retreat.
มาแล้วครับ ไอเทมเราครับ
An ally has been slain.
Body is a weak spot.
มาดิ ไปแล้วแม่ง พวกแม่งมาแน่เลย อยู่ไม่ได้แล้ว
Initiate retreat.
ยุนเจ้ามาอีก โอ้โห มันจะซวยอะไรปานนี้วะ
Tolerated.
ดูดิ แล้วมึงดู มึงดูทีมกูนะเว้ย ดูกูวิ่งโดนวิ่งไล่ขนาดนี้ ทีมกูยังยืนตีคีปอยู่เลยอะ
There is glory and redemption in every death.
Initiate retreat.
โคตรเจ็บปวดอะรอบเนี้ย <laughs> เจ็บปวดและรวดร้าวครับ
Ally has been slain.
น้ำตาจิไหล
Turret has been destroyed. Request backup.
เซเบอร์ก็สู้ไม่ได้แล้วตอนนี้บอกเลย ดูดิ แค่โดนเซเบอร์ยังเจ็บเลยอะมานี่เซเบอร์มึงเข้ามาให้ป้อมตีนี่ slow ใส่มึงก็มานี่ <laughs> เก๋าเหรอ โอ้กว่าจะได้ kill
Heroes never fade! Your impudence will not be tolerated.
นี่ยังไม่ได้ kill ฮิวดาสักตัวเลยเนี่ย
It would take an army to stop me.
An ally has
โอ้ฮิวดานี่ฆ่ารัวๆแล้วของมันดูดิ
Initiate retreat!
ไม่กล้าเข้าอ่ะบอกได้เลยกลัว
Your whole body is a weak spot.
ผมนี่กลัวเลยครับ รูนเลยนี่ยุนเจ้าเอาไปหมดด้วยเรื่องเรื่องอ่ะ
Fearless heart,
ยุนเจ้าฝั่งตรงข้ามนี่ได้รูนหมดอ่ะ
sword of the heavens.
Initiate retreat!
อะไรมึงปิ๊งปิ๊งมานี่งัดเข้ามามาคุยตรงนี้แล้วดิหวนดิหวนมันดิหวนมันดิเออหวนมันกูอยากฆ่าฮิวดาหวนมันมานี่ฮิวดานี่แน่ <laughs> หัวจนได้แหละ
Not be tolerated.
เดี๋ยวก่อนเถอะมึง
It would take an army to stop me.
มานี่ยุนเจ้าแทงเข้าไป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 นี่ได้คิวอีกแล้วมึง แทงเข้าไปแทงเข้าไปมาดิเก๋าหัว <laughs> โอ้ น้ำตาจะไหล
It would take an army to stop me.
ตีเข้าไป
Body is
ไม่มีอะไรก็ตีไม่ดื้อๆอย่างนี้แหละ เซเบอร์แม่งมาปะวะ มาด้วย ฮิวดามากูไปแล้วยูฮู เนี่ยลด cooldown สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะกด skill ได้ทุกสามวิอ่ะ
It would take an army to stop me.
รอครับรอครับ
Initiate retreat!
เรามีนักล่าโจมตีแล้วนะครับเนี่ยเรากด ulti ได้ทุกสามวินะครับแต่ว่า mana ก็จะหมดครับมีเซเบอร์บวกอยู่ครับโอ้โหเอาเซเบอร์ก่อนมานี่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 ฮิวดาต่อมานี่มานี่กูกด ulti ได้ทุกสามวิมานี่มานี่
Enemy has been slain.
มา
It would take an army to stop me.
ขอให้ได้งัดมาหวดเถอะนาทีเนี้ย ยุนเจ้ามึงอยู่ในนี้ใช่ไหม ยุนเจ้ามึงอยู่ในนี้ใช่ไหม ไปไหนแล้ว โหอยู่ด้านบนคิดไปเองมโนไปไกลเหลือเกิน
Sword of the heavens.
นี่ครับเปิด ulti ทุกสามวิครับ Hero never say แมงร้องว่าอะไรก็ไม่รู้
Not be tolerated.
ยุนเจ้ายุนเจ้าอะไรโอ้โหเปิดอันติไม่ทันน่ะ เจองัดไปแล้วเอาลูกาตีครับยุนเจ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยของมาแน่นตั้งแต่ต้นเกมครับเนี่ยเพราะว่าฆ่าไปเยอะมากเลยครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ
Enemy has been slain.
เจอบูโน่ครับไซคอบเอสเตดนะครับ
Initiate retreat. Initiate retreat. An ally has been Initiate retreat.
รอเกิดครับรอเกิดครับ
It would take an army to stop me.
มา ด้านบนครับ โหมีคู่กับลูกาดอีกฆ่ามันเนี่ยนาตาเลียเนี่ยมา <laughs> ฮิวดาอยู่ไหนแอบก่อนคิดว่าตัวเองเป็นนาตาเลีย
Not be tolerated.
นี่ไงเห็นป่ะวิ่งผ่านไปสองตัวแล้วฮิวดาต้องอยู่ด้านบน ไม่อยู่นี่ไงอยู่โจทย์มาแล้วมานี่ไปไหนฮีโร่ในวาเซ เขาบอกมานี่ฮิวดากูจะฆ่ามึงมานี่มานี่นี่ ตายไม่ว่าขอกดมึงไว้ก่อน
Ally has been slain.
เนี่ยการคำนวณที่ถูกต้องนะครับ
An enemy has been slain.
นาตาเลียเราเก็บมาอีกหนึ่งเก็บมาสองครับ เราฆ่าฮิวดาได้มาสองตัวแล้ว
Turtle resurrecting soon.
โอ้ยังไม่อยากขายเลยมีดฟาร์มอ่ะมันเอาไว้ slow ได้อ่ะ ไม่เป็นไรครับงั้นก็รอไปเรื่อยครับ นักล่าโจมตีประมาณห้าร้อยเราก็ใกล้จะได้แล้วครับ
Your whole body
นี่จริงเราที่อยากได้ rune เนี่ยเพราะว่าเอาไว้ลดการใช้ mana เท่านั้นเอง เพราะว่าเรามี cooldown สี่สิบแล้วครับ
Not be tolerated.
สบายสบายเลยฮิวดามาอีกแล้วฮิวดาจ้าเอ๋อยู่ไหนวันนี้วันนี้มียุนเจ้าด้วยอ่ะหวดก็ไปฮิวดาก่อน ยุนเจ้าค่อยว่ากันที่หลังมานี่
Enemy double kill.
Your whole body is
โอ้ regen เลือดก่อนครับไปช่วยบูโน่โอ้บูโน่ ขอแทงก่อนเว้ย โอ้อลูกาดกำลังจะพุ่งมาเลยครับ
Can soar to the heavens.
เอาจริงเราก็มา test gear ให้ดูด้วยครับ test ของใหม่ขำๆครับไม่มีอะไรหรอกไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้จริงมั้ยยังไม่รู้เลยครับ แต่มันก็ พอเล่นได้นะไม่ไม่ถึงขั้นน่าเกลียดมากครับ เนี่ยครับมันก็ทำให้มันอ่ายุนเจ้าเนี่ยใช้ skill ได้บ่อยครับ
Only the fearless heart can soar to the heavens.
เก็บรูนก่อนครับ ลดการใช้มานาครับ ครึ่งหนึ่ง
It would take an army to stop me.
กลับบ้านก่อน เดี๋ยวค่อยไปใหม่
Your impudence will not be tolerated.
ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวเนี้ย อีกตั้งพันสามโอ้ไอเทมเขารวมเยอะเหมือนกันนะ ไปใหม่ครับ
Initiate retreat.
เอสเตทฝั่งเรานี่ เอ เอฟ เค ไปด้วยครับ
Only the fearless heart can soar to the heavens.
หนูไม่กล้าเอาเต่าเลยอะคิดว่ายุนเจ้าต้องมาแน่เลยอลูกาดกับยุนเจ้าแม่งเลี้ยวมานั่นไง
Will not be tolerated.
โอ้ แม่งยิ่งกว่าไอ้นี่อีก ยิ่งกว่าดูดวงอีก มันนี่มันนี่มันนี่งัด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 
Has been slain.
มันนี่มันนี่ยุนเจ้างัดออกมามึงกูเอาคืนแล้ว นี่มันนาทีของกูแล้ว มันนี่มาพวกมึงสัตว์ต้นเกมกดกูใช่ไหม
Your impudence will not be tolerated.
ไม่สนคีบเคิร์ฟกูไม่สน หยุดหยุดไอ้ อีเมียบาร์มอนอยู่ไหนอีนมตองไปแอบในไหนมึงอยู่ในพงหญ้าใช่ไหม ไปไหนแล้ว มันไวจังวะ
Destroyed a turret.
โอ้ต้นเกมนี่โดนย่ำยีสุดๆ
Only the fearless heart can soar to the heavens.
Your team destroyed.
มานี่มานี่นมตองมานี่ งัดมาหวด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 นี่มานี่ มานี่ แดกดินไปซะ <laughs> นางสารเขานะ <laughs> อลูกาดมาเว้ยถอยถอยเว้ย
Tolerated.
อะไรยุนเจ้ากูบวกนะมึงมากูหน้ามืดแล้วมามาพวกมึงมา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 ไม้หมดอะไม้หมดอะมา
Soar to the heavens.
มันใจวิ่งเข้ามาเลยยุนจงยุนเจ้าเปิดอันติวิ่งตามกดอันติได้ทุกสามวิมึงจะไปไหนยุนเจ้ามานี่
Your impudence will not be tolerated.
อีนมโตไปไหนมึงเกิดมา
Only the fearless heart can soar to the heavens.
เออแต่สังเกตนะเกม Mobile Legends นี่แต่แต่ละตัวละครมาสะบึ้มพึ่มทั้งนั้นเลย
It would take an army to
แม่งเลียนแบบวันพีซมานี่หว่า ก่อนจบเกมขอฆ่าอีนมโตอีกรอบนึงก่อนครับขวดตีแม่งในป้อมนี่แหละ <laughs> โอ้ โอ้ต้นเกมนี่แม่งโคตรโดนย่ำยีเลยครับ ก็ นั่นแหละไม่มีอะไรครับไม่รู้จะลงคลิปอะไรครับก็หาอะไรเล่นขำๆเหมือนเดิมครับก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้ละกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ